ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครตำแหน่งอะไร
เป็น Art Director ของ H.I.P Marketing นะครับชื่อมุนีค่ะ
เมื่อกี้ครับแล้วค่ะ
ครับมุนีครับชื่อมุนีครับ
วันนี้แต่งเป็นใครคะ
แต่งเป็นพยูนค่ะเวอร์ชั่นงานศพ
อันนี้คือชุดนี้เหรอ
ยังไม่เสร็จรอดู
โอ้รอลุ้นนะคะขอหนึ่งช็อตได้ไหมคะพี่มุนีหนึ่งช็อตอะไรนะบทละครอ่ะบทละครได้หรอ
เอาบทหนึ่งช็อตเหรอ
รู้ไหมใครฆ่าอารยา พะยูนไม่ได้ฆ่า
ขอคนที่นมใหญ่ที่สุดในโต๊ะนั้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ H.I.P Crew
ค่ะวันนี้นะคะ บริษัทเราก็จัดกิจกรรมฮาโลวีนค่ะ
เนื่องด้วยวันนี้นะคะวันที่ 29 ตุลาคมนะคะแล้วก็เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนใกล้กับช่วงเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะคะและสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะที่เป็นไฮไลท์หลักของเราเลยก็คือกิจกรรมการแข่งแต่งตัววันฮาโลวีนในธีม
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตกเพื่อชิงรางวัลมูลค่ากว่าเท่าไหร่คะน้องไม้
เยอะอะพี่หนิงอย่ารวมเลยเป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่นเลยนะคะแล้ววันนี้ใครจะแต่งตัวเป็นอะไรบ้างเป็นตัวละครแบบไหนน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะน้องไม้แต่งเป็นอะไร
ไม่บอกค่ะไปรอดูค่ะ
โอเคไปรอดูค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลยนะคะว่าพนักงานคนแรกของออฟฟิศเราเนี่ยเขาแต่งตัวเป็นอะไรนะคะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
วันนี้ด้วยความที่แบบชอบหอแต๋วแตกเนาะแล้วก็ดูหอแต๋วแตกดูทุกภาคติดตามตั้งแต่แบบภาคแรก วันนี้ก็เลยหยิบของภาคที่2มาก็คือตัวชฎาดำชฎาขาว อุษามณีและตรีชฎานั่นเองเอามารวมอยู่ในร่างเดียวกันนะครับเป็นแบบอุตสาสดาอย่างนี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อ นี่ถึงก็ทาตัวดำเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามีชฎาดำและชฎาขาวใช่ไหมพอสีดำมาเจอกับสีขาวสีดำมันต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยแบบดำไปเลย
อ๋อ รู้สึกยังไงกับคอนเซปต์นี้ธีมที่หลังจากที่รู้ว่าเฮ้ยต้องแต่งเป็นหอแต๋วแตกพอได้ยินชื่อธีมปุ๊บ
โอเคเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะว่าเราชอบดูอยู่แล้ว
คาดหวังไหมคะว่าจะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้คาดหวังคือแต่งเอาสนุก
เธอจัดเต็มนะเธอมีชา
อ่า
ดานะ
ก็เอาม่วนไงจะได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีงี้
อ้าว โอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามีน้องๆทีมคอนเทนต์นะคะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่น้องหญิงทำอะไรคะ
ก้อยค่ะ
ก้อยค่ะ เล่นมุกไงก้อยทำอะไรคะ
กำลังจะม้วนผมค่ะ
อ๋อแต่งเป็นตัวอะไรวันนี้
แต่งเป็นโดมค่ะ
โดม
นิวจิ๋ว
โอเคเดี๋ยวพี่มาดูตอนที่เสร็จแล้ว
พี่หญิงกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเลือกเครื่องสำอาง
แต่งเป็นอะไรคะ
แต่งเป็นพยูนค่ะ
ภาคไหนอ่ะ
ภาคสอง
เดี๋ยวมารอดูตอนพี่หญิงแต่งเสร็จนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องคอนเทนต์กันดีกว่า
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค
ทำอะไรกันอยู่คะ
น เอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนใกล้ๆเนี่ยสวัสดีค่ะน้องทัพทีมเป็นตำแหน่งอะไรคะ
Graphic designer ค่ะ
ตอนนี้น้องทัพทีมกำลังทำอะไรอยู่
กำลัง clean หน้าค่ะ
เพิ่งคลีนหน้าเหรอหนูแต่งตัวเป็นตัวอะไร
หนูแต่งเป็น เจมดดำค่ะ
ภาคไหนคะ
ในภาค1ค่ะ เอ้ย ภาค2ค่ะ
ผิดแล้วโดนหักคะแนนแล้วค่ะหนึ่งน่ารักมากเลยเหม่งน่ารัก
เดี๋ยวอันนี้น่ารักจริงเหรอ
น่ารักน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวลองดูโอเคฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเคค่ะ
ค่ะมาดูที่พี่ปัดกันบ้างนะคะ
โอ้ ค่ะ
เครื่องสำอางเยอะมาก พี่ปัดเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรนะทัพทิม
อารยา
เออเป็นอะไรหรอ
ใครฆ่าอารยา
คุณแต่งเป็นตัวอะไรคุณยังไม่รู้เลยเหรอ
ใช่ค่ะฉันไม่รู้ฉันรู้แค่ว่าแต่งกับเพื่อนค่ะเป็นแก๊งเดียวกัน
เดี๋ยวมารอดูตอนแต่งเสร็จนะคะ
โอเคค่ะคนนี้ทีเด็ดเลยค่ะคนนี้ไฮไลท์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องไฟ ขอเปิดให้คนดูได้ชมนิดนึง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 เร็ว
เล็บเล็บเล็บ
ไปอันนี้มันคือตัวอะไรเขาชื่ออะไร
เป็นเป้ยค่ะผีเป้ยภาคแรกค่ะ
ต้องใส่ตาอย่างนี้เหมือนแซกไหมเนี่ย
เออแต่หนูไม่มี
ไฟเอาแป้งอะทาในตา
อ๋อโอเคแต่ตาดำ
แทนคอนแทคเลนส์แต่ในตามันดำไงโอเคโอเคเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะ
ค่ะ แล้วก็มาที่พี่แมรี่นะคะ พี่แมรี่แต่งเป็นอะไร
แต่เป็นคนใช้
ชุดพร้อมแล้วนะคะ ภาคอะไรคะ
ไอ้พจมานสว่างคาตา
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะให้น้องมายได้แต่งหน้าก่อนนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้แต่งอะไรเลยแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง
พี่รอดูน้องมายอยู่นะ
<laughs> เราดูพี่หนิงเหมือนกันค่ะ
โอเคได้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหนิงก็แบบว่า dress up เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีข้างหลังหนิงนะคะเป็นนางรำเดี๋ยวเรามาถามดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากแต่งตัวเสร็จแล้ว หนักไหมหนักไหมหนักหัวไง
อะไรนะ ไม่หนักสบายมาก
ขอลำให้ดูหน่อย หลอนนะคะคิดว่าจะได้มงไหม
ไม่รู้อ่ะงานนี้ไม่รู้ทำงานกันอีกที
เธอแต่งเต็มนะเธอทำมาเป็นไม่รู้เธอแต่งเต็มนะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ
ใช่เป็นคนอยู่ได้ละ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะไปดูห้องกราฟิกกันนะคะ ขอสัมภาษณ์พี่ปองหน่อยค่ะแต่งเป็นอะไรคะ
ค่ะ อุ๊ยไม่รู้เลยอ่ะคุณหนูพยูนเหรอ พี่ไม่รู้อ่ะ
เอาพี่ปองแต่งเป็น
แหกกระเจิงภาค2ใช่ไหม
โอเค
ค่ะ
สวยนะคะชมก่อนหมุนตัวให้ดูรอบนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมีคนใช้แต่คนใช้ไม่มา
อ๋อยังไม่คนใช้ไม่มา
คนใช้ยังไม่เสร็จคนใช้ยังไม่เสร็จ
นี่ค่ะมาดูแก๊งนี้ค่ะมาดูแก๊งนี้โอ้โห สวยมากเลยค่ะไม่ใช่ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ คนนี้นะอุ้ยพี่อาร์แต่งตัวเหมือนหนิงเลย
ใช่แล้ว
โอเคสัมภาษณ์หน่อยค่ะแต่งเป็นใครคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อาบังเป็นเหมือนเป็นแขก
เป็นแขกภาคเดียวกันใช่ไหม
ใช่ภาคเดียวกัน
โอเคค่ะไปค่ะ ต่อไปค่ะคุณหลวง
คุณหลวงฮะ
แต่งเป็นใครคะ
ไม่รู้เหมือนกันอะภาคไหนไม่รู้เขาเลือกมาให้
คุณโดนตัดคะแนนนะคุณแต่งเป็นใครคุณยังไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิกำลังคิดอยู่ว่าเป็นใครดี
โอเคไปเถอะ นั่นเลย อันนี้ตัวเด็ดอันนี้ตัวเด็ด
ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินใน
คุณเป็นใครคะ
The Lit Mentoy ครับ
วิกนี่คุณซื้อมาจากไหนคุณได้แต่ใดมาคะวิก
จากตรงนี้ครับ โยโย่
ออสไปค่ะไปกลับดีกว่าค่ะ ค่ะอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะก็คือบอสของเรานะคะเราจะมาดูกันว่าบอสแต่งตัวเป็นยังไงนะคะทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหมคะหรือเห็นแล้วถ้าเห็นแล้วก็ช่วยเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้คือ H.I.P Crew ค่ะครูอ๋อครู <laughs> ผิดหมดสัมภาษณ์หน่อยค่ะมาลาแต่งกันเลยค่ะไปแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะไอ้ต้องคานเข้าไปนะคะคาน
เข้ามาครับ ใช่ วันนี้มีแจกเต็มๆหลายรางวัลนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้โดยเฉพาะช่างกล้องมีอะไรจะถามไหมฮะ
พิธีกรได้ไหม
เดี๋ยวว่ากันอีกที
อ๋อแล้วนอกรอบได้นะคะพิธีกรรับซองนอกรอบได้
วันนี้พี่โดนไปเยอะ
พี่แพทแต่งเป็นใครคะ
พี่ไปดูมาสักภาคหนึ่งนี่แหละนะเป็นใครสักคนหนึ่งเป็นชุดธีมเพื่อนเจ้าบ่าวเป็นเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณชื่อภาคอะไรนะครับแซก
หอแต๋วแตกแหกกระเจิง
เออใช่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 ภาคสองใช่ป่ะ
อ๋อโอเคค่ะมีเหรียญแบบ
ใช่มีเหรียญด้วย ไม่ได้อยากได้
ขอบคุณค่ะพี่แพท
ครับผมหวังว่าเดี๋ยวคงสนุกกันนะครับ
เดี๋ยวห้องนี้นะคะไปดูกันนะคะเป็นห้องฝั่งเฮดนะว่าจะมีใครแต่งเป็นอะไรกันบ้างนะคะ โอ้โห เอานายก่อนแล้วกันน้องนายเป็นตำแหน่งอะไรคะบอกหน่อย
เป็นเซลล์แล้วก็ AE ค่ะ
เธอใส่รองเท้าเข้ามาในห้องเหรอคะใช่พี่แพทคะดูนะคะดูไว้นะคะไอแต่งเป็นใครคะ
แต่งเป็นอุตสาสวรรค์ค่ะในภาคแหกนะคะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เราข้ามไปหาคนนั้นก่อนก็ได้ค่ะคนที่เห็นแวบๆนะคะตามมาค่ะมองไม่ค่อยเห็นนะคะขออนุญาตขยับนิดนึงสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์มครับผม
ตำแหน่งอะไรคะ
กราฟิกครับ
แต่งเป็นใครคะเนี่ย
เป็นต้นไม้ในเรื่อง
เดี๋ยวไปสิงด้วยกันเลยนะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอเคสิงค่ะขอทำท่าสิงหน่อยค่ะสิงต้นไม้ค่ะนี่สิงแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ โอเคพอหอมปากหอมปอนะคะสวัสดีค่ะพี่นิว
ต้องบอกว่าฉันเป็นใครอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
พี่นิวแต่งเป็นใครอ่ะ
คือเอาจริงๆชุดอะเป็นเจ๊แต๋วในภาคแหกมากๆภาคสี่แต่ว่าหน้าเป็นพยูนภาคสอง <laughs> ก็จะมีความแบบ makeup เป็นพยูน
ก็คือแต่งเป็นพยูนใช่ไหม
แต่งเป็นเจ๊แต๋ว
แต่งเป็นเจ๊แต๋วแต่ makeup เป็นพยูน
อายา
โอเคค่ะงงๆหน่อยนึงคนนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยนะคะขอกล้องเสยตั้งแต่เท้าขึ้นมานะ สวัสดีค่ะ พี่ใบบัวแต่งเป็นใครคะ
แต่งเป็นเจ๊แต๋วในภาคพจมานสว่างคาตาค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับชุดนี้
รู้สึกนอนมงค่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะมากก็พี่ได้ทุกปีเนาะรางวัลน่ะ
ขิงนะคะก็คือนี่ไม่ได้แต่งชุดเจ๊แต๋วนะคะแต่งเป็นขิงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ใบบัวแต่งตัวต่อเราแอบเห็นผู้ช่วยนะคะขอ move ตรงนี้นิดนึงค่ะมันต้องเดินวนไปวนมานิดนึง ขอผู้ช่วยหันมาแป๊บหนึ่งได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครตำแหน่งอะไร
เป็น Art Director ของ H.I.P Marketing นะครับ ชื่อมุนีค่ะ
เมื่อกี้ครับแล้วค่ะ
ครับมุนีครับชื่อมุนีครับ
วันนี้แต่งเป็นใครคะ
แต่งเป็นพยูนค่ะเวอร์ชั่นงานศพ
อันนี้คือชุดนี้เหรอ
ยังไม่เสร็จรอดู
โอ้รอลุ้นนะคะขอหนึ่งช็อตได้ไหมคะพี่มุนีหนึ่งช็อตอะไรนะบทละครอ่ะบทละครได้
บทหนึ่งช็อตเหรอ
รู้ไหมใครฆ่าอารยา พยูนไม่ได้ฆ่า
ก็สนุกสนานนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเจอแบบเต็มๆนะคะ กันได้ที่หน้างานเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Lamour Cafe แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะพิธีกรเราหายตัวไปนะคะ ว่าไปแต่งตัวมา น้องไม้น่ารักมากเลย แต่งเป็นใครเอ่ย
เป็นใครก็ไม่รู้ที่เป็นชุดสีทองอะค่ะ ภาคล่าสุดค่ะ
ภาคล่าสุดที่ยังไม่ได้เข้าโรงใช่ไหม
ใช่
ขอหมุนตัวหน่อยขอหมุนตัวหน่อย อันนี้คือหมุนเหรอ เราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันดีกว่า
ค่ะ
คนนี้เขาดูหยิ่งๆนะคะ กินข้าวไม่ก้มหน้าเลยค่ะ
เขาหันหน้าหนีเราเลยพอเราเดินเข้ามา สวัสดีค่ะ แต่งเป็นใครคะ
แต่งเป็นนิวจิ๋วค่ะ
โชว์ step หน่อยสิ เร็วเป็นนิวจิ๋วต้องนิดนึงไม่รัก
หนักคอค่ะ
น้องคนนี้คือใครคะ
น้องปาแม่ค่ะนี่ชื่อเหรอคะ
ชื่อค่ะ ไปแล้วค่ะ อุ้ยอันนี้ทีเด็ดเดี๋ยวไว้ก่อน มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงแต่งเป็นใครคะ
เป็นพยูนค่ะ
ขอหนึ่ง dialogue สิ
รู้ไหมใครฆ่าอารยาพยูนไม่ได้ฆ่า แต่จะบอกให้ก็ได้ว่าใครเป็นคนฆ่านางอุสามณี
กูไม่ได้ฆ่าอย่ามาใส่ร้ายกู
ขอบคุณค่ะ
พี่แป้งเป็นใครคะ เป็นเจ๊แต๋วค่ะ เหมือนไม่ไหวภาคไหนนะ ไม่รู้ไม่เคยดู
ไม่รู้จักสวัสดีค่ะ น้องเมย์น้องเมย์แต่งเป็นใครคะ
ภาคแข่งนะคะ
ภาคแขกนะคะหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณแต่ไม่รู้ว่าแต่งเป็นใครใช่ไหม โอเคค่ะ จบไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปนะคะ ป๊อปค่ะ ป๊อปแต่งเป็นอะไรคะ
เป็นแพนเค้กค่ะ แพนเค้กยูนิคอร์นค่ะ
สวัสดีค่ะสาวๆน่ารักมากเลยเซตนี้สวัสดีค่ะเอิญแนะนำตัวนิดนึงเป็นใครตำแหน่งอะไรเอ่ย
ชื่อเอิญค่ะ เป็นตำแหน่ง Art Director ค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นใครเอ่ย
มันเป็นลูกๆของแม่ ชื่อการ์ตูนเหรอ แต่งเป็นการ์ตูนค่ะ
โอเค ภาคไหนนะคะ
พจมานสว่างคาตาค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊เจ๊แต่งเป็นใครคะ
เป็นเจ๊พายุง
เอาอีกรอบอีกรอบ
เจ๊แต๋วเหรอ
แต่งเป็นใครคะเอาใหม่
เจ๊แต๋วค่ะ
เจ๊แต๋วภาคอะไรคะ
ภาคอะไรอ่ะ ภาคหนึ่งปะภาคสอง
ผิดหมด ไม่ถูกสักอันค่ะหักคะแนนด้วยนะคะ
ภาคสองภาคสอง
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ น้องไม้
ต่อไปนะคะพี่ปัดค่ะ พี่ปัดแต่งเป็นอะไร
ตอนเป็นอารยาค่ะ
ต่อไปพี่ทับทิม
แต่งเป็นเจมดำค่ะ ภาคสองค่ะแหกกระเจิงค่ะ
ได้สักบทไหมคะ
ได้ค่ะ หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่า
มีเป่ามีเป่า
สวัสดีครับชื่อมุนีเป็น art di นะครับจริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ไม่
ตกลงใครฆ่าใครฆ่า
พยูนไม่ได้ฆ่า ขอเสียงมือเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าออกมาลำเลยออกมาลำเลยออกมาลำเลย ลำออกมาลำออกมา พร้อมเพย์พร้อมเพย์ โอเคตบมือครับ
รางวัลที่2นะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับผมได้แก่ art di อยู่ไหน art di
ถ่ายรูปหน่อยครับ
รางวัลถัดไปนะครับรางวัลชมเชย3รางวัลด้วยกันนะครับผมเป็นรางวัลละ500 บาทนะครับคนแรกนะครับได้แก่
เกินไปหน่อย อีก2รางวัลครับผม
ต่อไปนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับได้แก่
อีก2
รางวัลสุดท้ายนะครับผมได้แก่
จริต
ต่อไปเป็นรางวัลเอาไปเถอะรางวัลละ200 บาทคนแรกนะครับเป็นต้นไม้ฮะ
ชู2นิ้วด้วย200 200
รางวัลถัดไปได้แก่ ขอคนที่นมใหญ่ที่สุดในโต๊ะนั้นครับ รางวัลถัดไปเราเปลี่ยนโต๊ะกันบ้างรางวัลเอาไปเถอะรางวัลที่3นะครับผมได้แก่ อันนี้โหวตจากพี่ๆผู้ชายนะครับ โหวตจากพี่ๆผู้ชาย รางวัลถัดไปนะครับรางวัลที่4นะครับได้แก่ น้องนอนน้อยนะครับ
เอาไป2คนเลยเอาไป2คนเลย
รางวัลสุดท้ายนะครับเป็นแบบทีม 3,000 บาทนะครับ ได้แก่ทีม เห็นแล้วง่วงนอนเลยอ่ะ
น้องๆทุกท่านครับเนื่องจากเรามีความรู้สึกได้เจอกันทุกปีอย่างนี้อบอุ่นใจนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่มาใช้บริการร้านเรานะครับพี่หนุ่มก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นรางวัลขวัญใจลามูที่วันนี้ทีมงานทุกคนรู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจในการแต่งตัวนะครับผู้ชนะคืออุตสาสนี
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมวันฮาโลวีนของเรานะคะที่ HIP Marketing Studio ของเรานะคะ เมื่อกี้น้องไม้ได้รางวัลไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ พี่หนิงก็ได้เหมือนกัน พี่หนิงใหญ่กว่าอีก
ค่ะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพวกเราก็จะมีปาร์ตี้กันเล็กๆนะคะ ก็ขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนละกันเนาะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปกันต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ก็พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ